สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะขอรีวิวการเดินทางไปสนามบินPudongที่เซี่ยงไฮ้กันค่ะ ว่ามันมีวิธีไหนในการเดินทางไปที่สนามบินนี้บ้างจากในตัวเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราพักอยู่แถวไหนย่านไหนด้วยนะคะทุกคน อ่ะคร่าวๆนะคะ วิธีการเดินทางมันก็จะมีทั้งแท็กซี่ การเรียกดีดี้การเรียกรถส่วนตัว shuttle bus หรือว่าจะเป็น subway แล้วก็ maglev สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะขอรีวิวอยู่ สอง ตัวหลักๆ ก็คือ maglev แล้วก็ Subway นะคะ เพราะว่าราคามันต่างกัน แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็ต่างกันค่ะ ส่วนตัวอื่นๆ เราจะไม่ค่อยใช้ เนื่องจากว่าเป็นการเดินทางบนท้องถนน การเดินทางไปสนามบินเนี่ย เราว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงในการคำนวณเวลาค่ะ ถ้าเกิดรถติด เราก็เลยชอบใช้การเดินทางโดยรถไฟฟ้ามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นความเร็วสูง หรือความเร็วปกติแล้วแต่สถานการณ์นะคะ คือโอเค เราขอสตาร์ทเลยแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าเราอะสตาร์ทที่ East Nanjing Road เพราะว่าเราพักอยู่แถวนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราจะนั่งรถ maglev นะคะ เราจะต้องนั่งสายสีเขียว subway ก่อนนะคะ ที่เป็นรถ subway ปกตินะคะ มาลงที่สถานีหลงหยางก่อนค่ะทุกคน แล้วเราถึงจะ transfer จากสถานีหลงหยางไปที่Pudong International Airport ซึ่งใช้เวลาแค่ แปด นาทีนะคะ คือจากหลงหยางไปที่สนามบินนะคะ ใช้เวลาแค่ แปด นาทีค่ะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วตามปกตินะคะ ตั๋วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดได้ตั๋วมาแล้วเราก็ขึ้นไปขึ้นรถแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่พักอยู่แถวๆหลงหยางเนี่ย มันก็จะง่ายมากขึ้น วิธีนี้คงเป็นวิธีที่หลายๆคนน่าจะเลือกนะคะ แต่สำหรับเราเราไม่ได้เลือกวิธีนี้นะคะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ นี่ก็คือหน้าตาของรถ maglev นะคะทุกคน ที่เราไม่เลือกวิธีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราอะขี้เกียจเปลี่ยนสายค่ะ เพราะว่าจุด transfer ของมันนะคะ มันอยู่หลงหยางค่ะทุกคน แต่เราอะเราอยู่ East Nanjing Road เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะเผื่อเวลาในการเดินทางค่ะ แล้วก็เลือกใช้วิธีการเดินทางโดย subway ปกติค่ะ ซึ่งตลอดสายเลยนะคะ ไม่ต้องลุกเลยค่ะ นั่งจาก East Nanjing Road นะคะ ไปจนถึงสนามบินอ่ะ จ่ายแค่ห้าหยวนเท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยเลือกวิธีนั้น แต่ว่าเวลาในการเดินทางมันก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะทุกคน จากที่อ่านมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้วิธีนี้ในการรีวิวต่อจากนี้ค่ะ ว่าเออมันนั่งนานจนน่าเบื่อจริงๆหรือเปล่า เพราะหลายๆคนบอกว่าเออแนะนำให้เลือกการเดินทางโดย maglev เพราะว่ามันประหยัดเวลาแล้วก็มันไม่น่าเบื่อ แป๊บเดียวมันถึงสนามบินเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกนึงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้เลือกแค่นั้นเอง เพราะว่าเราเลือกการเดินทางแบบต่อเดียว ขี้เกียจที่จะเปลี่ยนสายค่ะ โอเค มา สตาร์ทเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเราค่ะ East Nanjing Road ค่ะ เพราะเป็นที่พักของเราอย่างที่บอกนะคะ เราก็ หิ้วกระเป๋าลงมาเลยค่ะ เพราะไม่มีลิฟต์นะคะ ต้องหิ้วกระเป๋าลงมาเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็จะไปหยอดตั๋วกันนะคะทุกคน ห้าหยวนเท่านั้นย้ำค่ะ ห้าหยวนถูกมาก อืม หยอดลายสองสีเขียวค่ะ กดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ตั๋วมาแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็จะเดินตามป้ายเท่านั้นเลยค่ะ ลากกระเป๋าตรงเตงตรงเตงตามป้ายไปเลยค่ะ ลายสองสีเขียวเห็นไหมคะ ตามป้าย ตามป้ายไปเท่านั้นไม่มีหลงแน่นอนค่ะทุกคน ตามป้ายลายสองสีเขียวไปเท่านั้นเองง่ายมากๆเลยค่ะ และแล้วตอนนี้เราก็ถึงตรงจุดที่จะต้องรอรถแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนเห็นลูกศรไหมคะ ไม่มีการขึ้นผิดแน่นอนค่ะ พอลูกศรมันไปที่ To Pudong Airport Terminal one and two เห็นไหมคะ โอเค ตอนนี้เราเริ่มขึ้นรถแล้วนะคะ สิบสี่จุดสองศูนย์ ค่ะ แล้วเราก็นั่งไปเรื่อยๆ ชิวๆ เราไม่รู้สึกว่ามันนานเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่ AirPods แล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็ดูวิวไปเรื่อยๆ เราก็รู้สึกว่า เออ มันไม่ได้นานนะ แต่หลายๆคนอะบอกว่ามันนานมากๆเลย มันเสียเวลามากๆ แล้วตอนนี้เวลา สิบห้าจุดสองศูนย์ เราถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบห้าจุดสองศูนย์ หนึ่งชั่วโมงพอดีพอดีเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ลงรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ Terminal สอง ค่ะ เพราะว่า สายการบินที่เราจะต้องไปเช็คอินนะคะ อยู่ที่ Terminal สอง ค่ะ แต่ถ้าเกิดของใครอยู่ที่ Terminal หนึ่ง ก็แค่เดินไป Terminal หนึ่ง แค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าสายการบินของเราก็คือ China Southern Airlines ใครนั่งสายการบินนี้ก็มาที่ Terminal สอง นะคะ แล้วก็ขึ้นไปตรงด้านบนค่ะ เพื่อที่จะไปเช็คอิน เพราะว่าจุดเช็คอินอยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้โดยสารขาออกเนาะทุกคนมันก็จะอยู่ด้านบน โอเคค่ะ เป็นไงคะ เห็นความแตกต่างหรือยัง ว่าการเดินทางโดยถ้าเกิดเป็น Maglev เนี่ย มันต้อง transfer ถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ตรงแถวๆจุดที่ขึ้น Maglev โดยตรงนะคะ แต่ว่าถ้าจาก Maglev อะจากจุดขึ้นไปที่สนามบินมันจะใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าการเดินทางโดย subway โดยปกติ แต่ subway ปกติอะค่าเดินทางมันถูก แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่เหตุผลที่เราเลือกมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะว่า หนึ่ง ประหยัดกว่า สอง เราไม่ได้รีบมาก สาม ก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนสายมันก็เลยเหมาะกับเรานั่นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการเดินทางไหนจะเหมาะกับใครนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ